สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับที่เขาฮิตนักฮิตหนา <laughs> เกมโปเกมอน และผมก็จะมาตามหาครับผมว่ามันอยู่ตรงไหนนะฮะวันนี้ตอนนี้ผมขับรถมาที่แฟชั่นไอแลนด์นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันจะอยู่ตรงไหนครับผม กับผมดอนโมซา ตอนนี้นะฮะกำลังขับรถวนขึ้น ทางวนขึ้นนะฮะ ผมจะตามหาโปเกมอนว่ามันอยู่ตรงไหน ตอนนี้นี่เข้ามาโรบินสันแล้วฮะเข้ามา แฟชั่นไอแลนด์ ตัวโปเกมอนมันอยู่ไหนนะ หาสิหาสิมันอยู่ตรงไหน ไม่เจอเว้ยเฮ้ยอยู่นู่นเปล่าวะ อยู่ใต้รถหรือเปล่าเฮ้ยอยู่ตรงไหนวะ นี่เปล่าวะ อย่าให้เจอนะจะจับให้เข็ด นี่ฮะ และแล้วผมก็เจอโปเกมอนหนึ่งตัวครับผมตอนนี้จับได้แล้วครับตอนนี้โปเกมอนตัวนี้ ฮ่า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 เจ้าจะไปไหนตอนนี้ข้าจับเจ้าได้แล้วเจ้าโปเกมอนน้อย <laughs> เจออีกแล้วครับเจออีกตัวหนึ่งแล้วครับซุกอยู่ตรงนี้ครับโปเกมอนน้อยซุกอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัวครับเจอแล้วครับ
มันตกใจเสียงแก
<laughs> และแล้วข้าก็จับเจ้าได้แล้วโปเกมอน <laughs> ฮ่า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  ใกล้จะค่ำแล้วต้องรีบๆหน่อย แล้วใครจะบ้าเหมือนผมไหมเนี่ย <laughs>
11 stones have been.